เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2565 สมาคมนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง นำโดยนายคณิต วัลยะเพ็ชร์ นายกสมาคม และพลตำรวจตรีนิพนธ์ ภู่พันธ์ศรี อดีตนายกสมาคม ซึ่งเป็นนายกผู้ก่อตั้งสมาคม ได้จัดกิจกรรมต้อนรับ และแสดงความยินดีแก่บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษา จากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เพื่อเชิดชูเกียรติ โดยทำซุ้มเก๋ๆหลายซุ้ม ให้บัณฑิตได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเก็บไว้เป็นความทรงจำ พร้อมบริการน้ำดื่มสิงห์ฟรี ซึ่งการจัดกิจกรรมนี้ ทางสมาคมได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 4 แล้ว โดยได้รับการชื่นชมจากทางมหาวิทยาลัย และอยากให้จัดต่อเนื่องไปตลอด
สมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดซุ้มเพื่อให้ แสดงความยินดีกับบัณฑิต ให้บัณฑิตจะได้มาถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เราทำมาเป็นปีที่ 4 แล้ว ทั้งนี้ เพราะว่าตอนสมัยที่ว่าเราเรียนและเราจบเนี่ย เราจะพบว่าเรามีความปลื้มปิติมากแต่ว่าเนื่องจากเราเป็นรุ่นแรกๆก็เลยไม่มีซุ้มที่จัด เราเห็นว่าสมควรที่จะ สู่โครงการน้ำใจจากพี่สู่น้อง ก็เลยได้จัดทำซุ้มนอกจากซุ้มที่เห็นด้านหลังแล้วนะครับเรายังมีซุ้มอื่นๆอีกหลายซุ้มเพื่อจะได้กระจายถ่ายรูปกันในรูปแบบต่างๆที่ว่า ดูแล้วสนุกสนานดูแล้วมีความประทับใจรวมทั้งเราได้จัดเตรียมน้ำดื่มเพื่อมอบให้กับบัณฑิตแล้วก็ญาติของบัณฑิตจะได้มาดื่มแก้กระหายนะครับ อย่างไรก็ตาม สมาคมนิติศาสตร์รามคำแหง เรามีความยินดีจริงๆที่ได้ดูแล เป็นโครงการพี่สู่น้องเพื่อจะลงให้เชื่อมไมตรีเชื่อมสายใยระหว่างรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ต่อเนื่องกันครับสมาคมนิติศาสตร์เห็นว่า สิ่งที่เราจัดซุ้มให้กับบัณฑิตเพื่อจะมาถ่ายภาพเนี่ยนะครับ มันเป็นสิ่งที่ทำให้บัณฑิตจะได้มีความภูมิใจ ที่พี่ๆรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องนอกจากนั้นยังให้เขาเก็บภาพอันน่าภูมิใจไว้เป็นที่ระลึกเพราะวันนี้จะเป็นวันที่เขามีความภูมิใจมากที่สุดอีกวันหนึ่ง
ก็ผมในฐานะที่เป็น นายกสมาคมผู้ก่อตั้งสมาคมนิติศาสตร์นะครับเมื่อปี 2560 นะครับ ผมกับคณะกรรมการก็ได้ทำกิจกรรมอันนี้ตั้งแต่ปีแรกเลยครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 เราคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เหมือนพวกเราจบใหม่ๆเราจะมีความรู้สึกเราภาคภูมิใจมาก เมื่อเราได้สำเร็จนะครับเพราะที่รามคำแหงเนี่ย มันจบยากทุกคนก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่า เรียนที่นี่เข้าง่ายแต่ออกยากแต่เมื่อสำเร็จเราจะรู้สึกเราภาคภูมิใจที่ได้สำเร็จจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยความรู้สึกอันนี้ผมเองนายกสมาคมผู้ก่อตั้งแล้วก็คณะกรรมการ แล้วก็นายกปัจจุบันนะครับก็ได้จัดซุ้มปีนี้แสดงความยินดีอีกครั้งการแสดงความยินดีตรงนี้ผมเรียนได้ว่าเจตนารมณ์เรามีความประสงค์เพื่อเชิดชูเกียรติ ให้กับบัณฑิตทุกคน และวัน ที่เราจัดนี้นะครับจะเป็นวันซ้อมใหญ่หรือวันจริงแล้วแต่เรามีซุ้มให้ก็ได้ถ่ายรูปกัน เป็นวันที่บัณฑิตเองและครอบครัวจะมีความภาคภูมิใจ เป็นวันที่ครอบครัวและก็บัณฑิตมีความสุข ซึ่งเราเป็นความรู้สึกเดิมๆที่เราเองก็รู้สึกอย่างนั้น นั้นความรู้สึกอันนี้พวกผมเองระลึกถึงเสมอว่ารามคำแหงนั้น เป็นสถาบันที่ ให้ชีวิตกับพวกเรานะครับ เปลวเทียนให้แสงรามแสงให้ทาง แล้วเราคิดอีกนะครับว่า เราเรียนรู้เรื่องแรกเนี่ยถ้าไม่มีรามก็ไม่มีเราในวันนี้ นะครับเพราะรามแหงนั้นเป็นสถาบันที่ให้โอกาสกับการศึกษาทุกคน นั้น ผมในนายกสมาคมผู้ก่อตั้งและเป็นคณะกรรมการครับปีนี้ก็มาเป็นที่ปรึกษาให้กับนายกคนใหม่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดี และ มีความภาคภูมิใจกับบัณฑิตและครอบครัวทุกคนด้วยครับ ที่สมาคมก่อตั้งนี้นะครับเรามีเจตนารมณ์มีวัตถุประสงค์ชัดเจนมากครับ เราต้องการเพื่อพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษา ให้กับ มหาวิทยาลัยและก็กับนักศึกษานะครับเราคิดว่าเราเองมีนั้นเป็นศิษย์เก่าเนี่ยมีโอกาสที่จะ ให้การสนับสนุนสร้างคนที่มีคุณภาพ เพราะผมมั่นใจนะครับว่ารามแหงนั้น ผลิตบัณฑิตออกไปมีคุณภาพ ทุกคน นะครับดังนั้นการเราที่มีโอกาสที่เราให้ที่นะจบมาแล้วแล้วกลับ มาดูแลให้กับศูนย์ทางมหาลัยเนี่ย ซึ่งเป็นตามความฝันของรามแหงด้วยนะครับว่า สนองคุณชาตินะครับ เราจะต้องกลับมาสนองคุณให้กับมหาลัยและสนองคุณชาตินะครับนี่คือ เป็นความตั้งใจเจตนารมณ์ของพวกเราศิษย์เก่านะครับและผมก็อยากเชิญชวนนะครับว่าให้ศิษย์เก่ารามแหงเนี่ยซึ่งประสบสำเร็จ เมื่อสำเร็จออกไปแล้วจากรามแหงเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ย มีความรู้สึก สำนึกในเรื่องของความคุณของมหาลัยที่ให้โอกาสพวกเรานะครับและกลับมาช่วยกันสนับสนุน ไหมครับ ก็ ขออยากเชิญชวนนะครับศิษย์เก่าทั้งหลาย ผมว่าคิดว่าทางมหาลัยเองนั้นจะมีความภาคภูมิใจและดีใจกับ ศิษย์เก่าได้กลับมามหาลัยมาบูชาพ่อขุนและสนองคุณมหาลัยครับ
นอกจากนี้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สืบพงษ์ปราบใหญ่ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง และรองศาสตราจารย์ดร.ฐากูร ศิริยุทธวัฒนา คณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้มาแสดงความยินดี และให้เกียรติถ่ายรูปกับบัณฑิตจบใหม่ สร้างความปลื้มปิติแก่เหล่าบัณฑิตอีกด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเป็นกิจกรรมที่ดีทั้งหมดแต่กิจกรรมที่ พี่ๆศิษย์เก่าที่จบไปแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานได้กลับมาแล้วก็ทำซุ้มแสดงความยินดีให้กับบัณฑิตน้องๆเนี่ยนะครับก็จะสร้าง ความอบอุ่นความรักความสามัคคีนะครับวันหนึ่งเนี่ยบัณฑิตที่จบแล้วเนี่ยก็ต้องไปทำงานร่วมกับพี่ๆที่จบออกไปก่อนหน้านี้นะครับก็เชื่อว่า จะเป็นการสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับบัณฑิตน้องๆที่จบในวันนี้ครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าศิษย์เก่า ต้องมีบทบาทอย่างมากนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะ ศิษย์ รุ่นพี่ของคณะนิติศาสตร์เราจะเห็นได้ว่าไปประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้ในหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรทางด้าน กฎหมายนะครับสถาบันสูงสุดของด้านกฎหมายเช่นศาลฎีกาท่านประธานศาลฎีกาก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับหลายๆหน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะเดินไปที่ไหนเนี่ยก็เจอรุ่นพี่ศิษย์เก่านิติศาสตร์นะครับก็ อยากให้รุ่นพี่เนี่ยไม่ลืมรุ่นน้องนะครับแล้วก็ เป็นพี่ในฐานะที่จบไปก่อนมีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยก็อยากสร้างสรรค์ให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จและเดินตามรุ่นพี่ในทุกสาขาวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับ ด้านกฎหมายครับผมครับ
ครับก็ รู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ทางสมาคมนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ย ได้ให้เกียรติคณะนิติศาสตร์นะครับเป็นประจำทุกปีเลยในการที่จะมาจัดซุ้มแล้วก็ อำนวยความสะดวกต่างๆให้กับบัณฑิตนะครับในทุกๆปีเลยที่จะมา แสดงความยินดีการถ่ายรูปกันนะครับ ที่คณะนิติศาสตร์ก็ขอชื่นชมทางสมาคมนิติศาสตร์ด้วยนะครับที่ พวกท่านเนี่ยถือว่าเป็นศิษย์เก่านะครับที่เป็นตัวอย่างให้กับ รุ่นน้องด้วยตัวอย่างให้กับ บัณฑิตต่างๆด้วยนะครับที่ท่านสามารถประสบความสำเร็จนะครับในการทำงานแล้วก็กลับมาทำประโยชน์ให้กับ คณะนิติศาสตร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณทางสมาคมนิติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งด้วยครับครับก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็ ผมก็มีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าบัณฑิตจากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ผลิตบัณฑิต จำนวนมากแล้วก็เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพมาโดยตลอด อย่างปีล่าสุดเนี่ย มีบัณฑิตทั้งหมดใน 1,600 กว่าคนนะครับที่จะเข้าไป พัฒนาระบบกฎหมายของประเทศเรานะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนนะก็อยากจะฝากให้บัณฑิตทุกคนเนี่ยนะครับซึ่งมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วเนี่ยจะต้อง คำนึงถึงประโยชน์สาธารณะด้วยไม่ว่าเราเนี่ยจะทำงานในองค์กรภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยเราก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศชาติของเราได้ครับโดยจะต้องคำนึงถึงประโยชน์สาธารณะเป็นหลักครับเคารพระเบียบกฎหมายนะเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นอยู่เสมอแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถของพวกเราเนี่ยพัฒนาระบบกฎหมายให้ประเทศชาติของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปครับ
ก็รู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ กับบรรยากาศของ ที่เอาใจใส่มากเลยค่ะ แล้วก็มีทั้งการบริการด้าน เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นบรรยากาศแล้วมันเหมือนบ้านนะคะ <laughs> มันเหมือนบ้านที่พี่ๆเอาใจใส่เราเห็นบรรยากาศอย่างเงี้ยค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ อบอุ่นค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประทับใจมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีพี่ๆที่น่ารักนะคะและขอแสดงความดีให้กับเราค่ะในวันที่เราประสบความสำเร็จนะคะ รู้สึกยินดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่แบบรุ่นพี่ยังนึกถึงรุ่นน้องแล้วก็แบบได้แบบกลับมาแล้วก็แบบยังแบบ ไงว่าแบบพูดไม่ถูกอะแบบว่ายังไงคือ ได้มีการแบบว่า ทำแบบทำซุ้มให้น้องๆไว้ได้ถ่ายรูปใช่ค่ะเพื่อเป็นที่ระลึกกันใช่ ก็ดีใจค่ะแล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองเนี่ยได้เป็นรุ่นน้องของรุ่นพี่ที่จบคณะนิติเหมือนกันค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่รุ่นพี่จัดซุ้มให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ขอขอบคุณมากๆค่ะ รุ่นพี่ที่มาจัดซุ้มให้ แล้วก็พวกเราก็จะสืบทอดเจตนารุ่นพี่ต่อไปอะค่ะ ในอนาคตขอบคุณค่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจค่ะแล้วก็คุ้มกับสิ่งที่ตัวเองพยายามมาค่ะ
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่แบบว่าพี่ๆศิษย์เก่านิติศาสตร์นะคะได้มาจัดซุ้มแสดงความยินดีแบบเชิดชูเกียรติให้กับแบบบัณฑิตที่จบใหม่
ค่ะรู้สึกซาบซึ้งค่ะแล้วก็ขอบคุณค่ะที่อุตส่าห์จัดซุ้มให้ รุ่นหนูแบบได้มีโอกาสมาถ่ายรูปค่ะแล้วก็พี่ๆไม่ลืมค่ะ
ก็ดีใจครับ เพราะว่ารอคอยกันมานานกว่าเวลาหลายปี เพราะว่าโควิดด้วย ก็เลย ไม่ได้ไปมีเทศกาลสนุกกันอย่างนี้มานานแล้วครับ ก็นี่ถือว่าเป็นงานฉลองงานแรกของปีนี้เลยครับ
ก็เหมือนพี่คนนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือรอมานานแล้วเหมือนกันกว่าจะได้มารับปริญญานี้อะค่ะ ก็รู้สึก คุ้มค่ามากเลยค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนกันแหละครับเพราะว่า2 ปีที่ผ่านมาเอ้ย3 ปีเนาะที่ว่าเราไม่ได้รับปริญญาเลยเพราะโควิดนี่แหละก็รู้สึกดีใจครับที่ว่าเรา ได้รับปริญญากันเนาะครับผม
ค่ะที่วันนี้แบบพี่ๆศิษย์เก่าอะค่ะได้กลับมาจัดซุ้มเพื่อแสดงความยินดีให้กับ บัณฑิตที่จบใหม่จากรามคำแหงอะคะ
ดีใจมากๆเลยครับเพราะว่า ถ่ายรูปบางทีนะครับก็ต้องมี prop สวยๆประกอบนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆนะครับที่เมตตาน้องๆช่วยทำ prop ให้นะครับขอบคุณครับ